เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เย่หมิงเป่ยอยู่ที่เมืองหลวงหนึ่ง ตอนที่สองแม่ลูกกำลังคุยกันในเวลานี้เย่หมิงเป่ยก็กำลังมองรถที่ขับผ่านไปมาอยู่ที่สี่แยกแห่งหนึ่งของเมืองหลวง แน่นอนว่าเขาเดินทางมาถึงปักกิ่งนานแล้ว เมื่อไม่กี่วันก่อนตอนที่เขาเพิ่งลงจากรถไฟและออกมาจากสถานีก็คล้ายกับเข้ามาอยู่โลกอีกใบอย่างไรอย่างนั้น ความคิดแรกคือคนมาจากไหนกันถึงได้เยอะแยะขนาดนี้ ผู้คนที่เนืองแน่นทำให้เขารู้สึกแปลกประหลาดและงุนงง เขาเองก็เป็นคนที่เข้าไปในเมืองบ่อยๆแต่ในเมืองก็ไม่ได้มีคนมากมายขนาดนี้ จากนั้นก็เป็นรถที่บ้านของเขาทางฝั่งนั้นการที่จะได้เห็นรถสักคันเป็นเรื่องยากมาก แต่หลังจากมาถึงเมืองหลวงสิ่งนี้ไม่ได้ขาดแคลนเลยจริงๆแค่ออกจากประตูบ้านก็เห็นแล้ว นอกจากนี้ยังมีตึกเป็นตึกสูงระฟ้า ไม่เพียงแต่ทำให้เขาเห็นแล้วตาลายในเวลาเดียวกันพวกมันก็ส่งเสียงดังจอแจทำให้เกิดเสียงวิ้งวิ้งในสมองผ่านไปครู่หนึ่งกว่าจะได้สติกลับมาและปรับตัวเข้ากับความเจริญรุ่งเรืองของเมืองใหญ่แห่งนี้ได้บ้าง วันนั้นโจหมิ่นเดินทางมารับเขาที่สถานีด้วยตัวเอง จากนั้นก็เรียกรถแท็กซี่ แต่การนั่งรถแท็กซี่ก็ใช้เวลาอยู่นานกว่าจะเดินทางถึงที่พักของพวกเขาซึ่งเป็นบ้านพักแบบเรือนสี่ประสานหนึ่ง สถานที่ที่โจหมิ่นเช่าไว้ให้เขาเป็นเรือนหลักหนึ่งหลังตรงกลางกั้นเป็นสัดส่วนด้านหลังเป็นห้องครัวด้านหน้ามีเตียงหนึ่งเตียงขนาดพื้นที่ไม่ได้ใหญ่เท่ากับห้องในบ้านของพวกเขา แต่หนึ่งเดือนต้องจ่ายให้ที่นี่ห้าหยวนแล้ว เรือนสี่ประสานแห่งนี้นอกจากพวกเขาสองคนที่เช่าแล้วก็ยังไม่มีใครมาเช่า หลังจากเย่หมิงเป่ยกวาดตาสำรวจแล้วก็ไม่แปลกใจที่จะปล่อยเช่าไม่ออกราคาแพงขนาดนี้มีแค่ภรรยาแสนทึ่มของเขาเท่านั้นแหละที่จะตัดสินใจเช่าโดยไม่เสียดาย เดิมทียังมีคุณป้าอีกหนึ่งคนที่มาทำอาหารให้แต่หลังจากเย่หมิงเป่ยเดินทางมาถึงก็ลาออกไปไม่ต้องใช้งานนางแล้วเพราะเขาเองก็ทำอาหารเป็นทั้งยังทำอร่อยมากด้วย โจมินพักอยู่ในมหาวิทยาลัยแต่เป็นเพราะต้องทำงานยุ่งอยู่ข้างนอกหล่อนจึงไม่ได้กลับไปที่มหาวิทยาลัยอยู่บ่อยๆแต่จะมาพักอยู่ที่นี่ตอนนี้เย่หมิงเป่ยมาแล้วหล่อนจึงย้ายออกมาและไม่ได้พักอยู่ที่หอพักของมหาวิทยาลัยแล้ว เขาไปส่งหล่อนทุกวันตอนเที่ยงก็จะเอาอาหารไปส่งให้ที่มหาวิทยาลัยโจหมิ่นยังต้องเรียนหนังสือเขาเองก็ไม่ได้มีอะไรต้องทำจึงเดินเที่ยวเตร็ดเตร่ไปรอบ ฮ่าฮ่า ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เขากำลังออกมาเดินอยู่ข้างนอก ที่นี่อยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยของโจหมิ่นไม่ไกลอยู่ในเขตชานเมืองรถและคนไม่ได้มากเหมือนกับที่เห็นตรงสถานีรถไฟแต่เมื่อเทียบกับบ้านเกิดแล้วก็ยังเยอะมากอยู่ดี โดยเฉพาะรถจักรยานที่รวมกันจนกลายเป็นกลุ่มก้อนเย่หมิงเป่ยไม่เคยเห็นรถจักรยานเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยจริงๆนอกจากนี้อาหารของที่นี่ก็แพงมากด้วย แม้ว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนตอนที่เพิ่งมาถึงจะรับประทานอาหารกับโจหมิ่นที่ร้านอาหารไปหนึ่งมื้อแล้วหลังจากนั้นเขาทำอาหารเองตลอดก็ตาม แต่ค่าครองชีพก็สูงมาก มาตรฐานราคาของสินค้าทางนี้แพงกว่าบ้านเกิดของเขาทางฝั่งนั้นไม่น้อยเลย โดยเฉพาะการเผาถ่านหินรังผึ้งสองของทางฝั่งนี้ซึ่งใช้เยอะมากสิ่งที่เผาก็คือเงินจริง ฮ่าฮ่า อย่ากล่าวว่าเย่หมิงเป่ยเป็นขี้นขเนียนขี้นเกินไปเลยนี่เป็นการคำนวณโดยใช้เกณฑ์ของชายตัวใหญ่คนหนึ่งทุกอย่างล้วนเป็นค่าครองชีพจะไม่ให้คำนวณได้อย่างไรกัน ต้องคำนวณให้ชัดเจนในใจถึงจะมีแผนว่าเงินส่วนไหนที่ควรใช้เงินส่วนไหนไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่จำเป็นต้องชี้ให้เห็น ถึงอย่างไรตอนนี้เขาก็ยังไม่มีช่องทางหารายได้คิดดูแล้วก็ต้องประหยัดไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เย่หมิงเป่ยออกมาเดินเล่นข้างนอก อันที่จริงเขาไม่ได้แค่เดินเที่ยวชมภูมิทัศน์เฉยๆแต่กำลังไตร่ตรองว่าตนเองสามารถทำอะไรได้บ้าง ผลลัพธ์ที่ได้คือเขาทำอะไรไม่เป็นเลย เป็นเพราะเวลาในการทำงานและเลิกงานของเขาขึ้นอยู่กับการเข้าเรียนและเลิกเรียนของโจหมิ่นแต่เขาคือเถ้าแก่หรืออีกฝ่ายเป็นเถ้าแก่ละคิดจะทำงานก็ต้องทำตามอีกฝ่ายเป็นไปไม่ได้ที่จะยึดเวลาตามคนทำงานอย่างเขา ดังนั้นเมื่อเย่หมิงเป่ยคิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าตนเองจะไม่รับจ้างทำงานต้องทำงานเป็นของตัวเองถึงจะดี แต่ทำงานเองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายวันนี้เย่หมิงเป่ยออกมาเดินข้างนอกเสร็จแล้วก็ยังไม่มีความคิดอยู่ดีกลับมาเขาก็เจอโจหมิ่นแล้ว โจหมิ่นกำลังอ่านหนังสือเมื่อเห็นเขากลับมาจึงพูดด้วยรอยยิ้มกลับมาแล้วเหรอคะ อืมเย่หมิงเป่ยแย้มยิ้ม เดินไปไหนมาคะกลับมาครึ่งชั่วโมงแล้วไม่เห็นคุณเลยโจหมิ่นกล่าว เย่หมิงเป่ยยื่นหน้าเข้ามาจูบทำเอาโจหมิ่นถึงกับยิ้มออกมา แม้ว่าหลังจากมาถึงปักกิ่งเย่หมิงเป่ยจะเกิดอาการตะลึงลานไปเด็กชนบทเดินทางมาถึงมหานครใหญ่ครั้งแรกแบบนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้สึกถึงความน้อยเนื้อต่ำใจ แต่อารมณ์ทั้งหมดก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับภรรยาและลูกของเขา เขารู้สึกได้ว่าหลังจากที่เขาเดินทางมาถึงภรรยาของเขาก็มีความสุขเป็นพิเศษแค่นี้ก็เพียงพอแล้วไม่ใช่เหรอ ในฐานะที่เป็นผู้ชายก็ต้องทำให้ภรรยาของตัวเองมีความสุขและทำให้รู้สึกปลอดภัยไม่ใช่เหรอ ผมจะไปทำอาหารนะเย่หมิงเป่ยกล่าวด้วยรอยยิ้ม โจมินเองก็ปล่อยให้เขาไปจัดการเธอกล่าวว่าพรุ่งนี้วันหยุดฉันจะพาคุณไปเดินเล่นนะคะ ครับเย่หมิงเป่ยตอบกลับ แม้ค่าครองชีพจะสูงจนเย่หมิงเป่ยเองก็รู้สึกว่าแพงเกินไปไม่น้อยแต่ของกินที่ควรซื้อกลับมาก็ต้องซื้อกลับมายกตัวอย่างเช่นกลางคืนรับประทานปลาผัดน้ำแดงเนื้อไก่ผัดเห็ดหูหนูและไข่คนนี่ก็ถือว่าเต็มโต๊ะมากแล้ว หลังจากสองสามีภรรยารับประทานอาหารเสร็จก็เดินเล่นในเรือนสี่ประสานระหว่างนั้นก็ปลูกดอกไม้ไปด้วย หลักๆคือโจหมิ่นอยากปลูกหล่อนซื้อเมล็ดพันธุ์ดอกไม้กลับมาไม่น้อยเย่หมิงเป่ยจึงปลูกให้หล่อนตามที่หล่อนอยากจะปลูก เมื่อถึงเวลาแล้วสองสามีภรรยาก็อาบน้ำเข้านอน เย่หมิงเป่ยอยู่ค่อนข้างห่างจากภรรยาตอนนี้เขาไม่กล้านอนข้างภรรยาช่วยไม่ได้แค่นอนข้างๆเขาก็เป็นทุกข์แล้ว โจหมิ่นหัวเราะเสียงเบาตอนที่กลับไปในช่วงข้ามปีแต่ละวันก็ต้องนอนกอดหล่อนจนแน่น ตอนนี้ไม่กล้าแม้แต่จะกอดหล่อนด้วยซ้ำหมิงเป่ยโจหมิ่นร้องเรียกเสียงเบา ภรรยาเย่หมิงเป่ยกุมมือหล่อนไว้ โจหมิ่นยิ้มหล่อนยื่นหน้าเข้ามาจูบเขาเย่หมิงเป่ยจึงกระซิบเสียงเบาภรรยาตอนนี้คุณท้องแล้วทำไม่ได้นะ ฉันรู้ก็แค่จูบเองฉันอยากจูบหน้าโจหมิ่นกล่าว เย่หมิงเป่ยทนไม่ไหวแล้วเขายื่นหน้าเข้ามาจูบภรรยาของเขาจากนั้นเขาก็ทนไม่ไหวจึงทำได้เพียงแค่ปล่อยภรรยาของตนเอง โจหมิ่นย่อมรู้ดีว่าเขาลำบากใจแต่ตอนนี้ระยะสามเดือนแรกยังไม่ผ่านพ้นซึ่งไม่เหมาะสมเท่าใดนัก ดังนั้นหล่อนจึงยื่นมือล้วงลึกลงไปด้านล่าง คืนนี้เย่หมิงเป่ยได้มอบชีวิตของเขาให้กับภรรยาแล้วเป็นเพราะมีวิธีช่วยปลดปล่อยเขาจึงอยากนอนกอดภรรยาเพื่อนอนหลับ เช้าวันรุ่งขึ้นเขาย่อมรู้สึกสดชื่น คุณพ่อของลูกฉันจะพาคุณไปเดินห้างที่ใหญ่ที่สุดของเมืองหลวงนะหลังจากรับประทานอาหารเช้าโจหมิ่นจึงกล่าวขึ้น มีเหตุผลอะไรที่เย่หมิงเป่ยจะไม่พึงพอใจเขาย่อมออกไปเป็นเพื่อนกับภรรยาอยู่แล้ว ทั้งสองคนเรียกรถเพื่อมุ่งหน้าไปยังห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดที่โจหมิ่นบอกซึ่งก็คือห้างสรรพสินค้าโยอี้ ห้างสรรพสินค้าในตอนนี้ไม่สามารถนำมาเทียบกับห้างสรรพสินค้าในยุคหลังได้ลำพังห้างสรรพสินค้าโยอี้นี้ก็ถือว่าใหญ่มากจริง ฮ่าฮ่า ทำให้คนเดินหาทิศกันไม่เจอเลยทีเดียว โจหมิ่นคล้องแขนของเขาจากนั้นก็พาเขาเดินผ่านเคาน์เตอร์แล้วเคาน์เตอร์เล่า ตอนนี้เป็นช่วงปลายฤดูหนาวต้นฤดูใบไม้ผลิแต่ก็ยังไม่อาจหยุดหัวใจที่รักสวยรักงามของผู้คนได้ผู้หญิงจำนวนมากสวมกระโปรงด้านนอกคลุมด้วยเสื้อคลุมตัวใหญ่ ส่วนผู้ชายมองดูแล้วเหมือนกับสวมใส่ชุดที่บางมาก เย่หมิงเป่ยเดินไปพลางมองไปพลาง ผ่านไปไม่นานเขาก็เดินเข้ามาที่แผนกเครื่องแต่งกายผู้ชายพร้อมกับภรรยา เทียบกับแล้วคนที่นี่ดูน้อยลงนิดหน่อยไม่เหมือนกับเคาน์เตอร์เมื่อครู่เหล่านั้นแน่นขนาดจริงๆหมิงเป่ยยืนให้ดีนะคะฉันจะดูสิว่าตัวนี้ดูดีหรือเปล่าโจหมิ่นหยิบเสื้อสูทมาเทียบกับเย่หมิงเป่ย พนักงานขายผู้หญิงแตกต่างจากพนักงานขายที่บ้านเกิดที่ชอบเชิดหน้ามองคนเห็นได้ชัดว่าหล่อนดูเป็นกันเองเป็นพิเศษทั้งยังเข้ามาพูดชื่นชมคุณผู้ชายท่านนี้รูปร่างสูงเข้ากับชุดนี้มากสายตาของคุณผู้หญิงดีจริงๆค่ะ แถมยังช่างเจรจาโดยแท้พูดชมโจหมิ่นเสร็จก็พูดชมเย่หมิงเป่ยแล้วชมว่าเหมาะสมกับชุดด้วย
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ